ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง สี่ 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 Channel นะครับ วันนี้หลังจากที่มีอัปเดตเข้ามาก็อัปเดตพร้อมกันเลย น่าจะเป็นยุคแห่งทหารเรือแล้วก็อีกสองคนเอกนะเข้ามา ก็สดๆร้อนๆ ผมก็ รับไปก่อนเลย ห้าสิบ เพชร อันนี้มันเป็นเพชรที่เขา บอกเราว่าเขาจะแจกรายอาทิตย์นะ สี่อาทิตย์ทั้งหมดก็ สองร้อย เพชร อันนี้ก็บัตร สุ่มพวกพลเอก พวกทหารเรือฟรี แล้วก็จะมีกล่อง กับ ทำ quest เอาไว้แลก มันน่าจะแลกได้หนึ่งตัวนะ ทั้งหมดเท่าที่ ผมดูมาผ่านๆ แล้วก็ มีให้แลกลูกแก้วดำ ให้แลกเงิน แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี นี่ก็พวก ย่น cooldown ความเร็ว skill อันนี้ภารกิจตัวละครถ้าเกิดเราสุ่มได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของดีนะ เพิ่มทุกอย่าง สิบสาม วัน อี เอ็กซ์ พี เงินแล้วก็แต้ม บี พี ที่เราขาดกันเอาไว้แลกเศษ อัปเดตแบบรวดเดียวเลย อืม ผมดูก่อนเออผมขอรับก่อน ผมก็ยังวิ่งนะ สามตัวนี้ผมจะทำตัน อืม เดี๋ยวดูดิ มีอะไร ก็มีแลก อ่า นี่ไง แลก พวกทหารเรือ แก๊งพลเอกบวกกราฟ ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวรีเจนนะ ใคร แบบอยากทำสมมุติถ้าทำโซออนสีน้ำเงินแกลายก็ไอ้นั่นน่ะเมื่อกี้ไอ้ เซนโงคุได้อยู่ โอเค แต่ผมส่วนตัวถ้าแบบจะเอาให้คุ้มนะก็เอาตัวที่เราเวลร้อยไปแล้วอะเพราะมันจะได้เศษสี่ร้อยเศษซึ่งมันยาก ผมคิดว่าผมน่าจะเอาอาคาหมัดแดงเพราะว่าเล่นหมัด แบบแรกๆไปงั้นเนี่ยมันก็ถ้าทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็แท็กพลเอกนะ เฟสก็มีนี่หนึ่งเพชร อัพบูทบูทอะไรก็ได้สักหนึ่งช่องอ่ะ นี่ก็พวกกล่อง ผมนับแล้วนี่น่าทีละสองร้อยสองร้อยน่าจะประมาณพันหนึ่งมั้ง นี่ก็สองร้อย เออ พอดีมันมันเหมือนมันให้มาพอดีอ่ะ เออ มี เค โอ ศัตรูเติมเกตดึงธง เออชิงสมบัติ ได้รับของเล่น ไอเก็บ อี เอ็กซ์ พี กับเล่นดึงธงเอาเหรียญ ในโซโล่ พอประมาณนี้ เออ เดี๋ยวมาดูที่ อันนี้ลูกแก้วบูทก็ไม่มีอะไร มีเยอะจัดขาด อืม ก็นี่อัปเดตเข้ามาก็ตั้งเป็นไอ้นี่ก่อน ชื่นชอบก่อน เพราะว่ามันเป็นสีขาวเผื่อวันใดวันหนึ่งผมอยากแลกเฉยๆ นี่ก็ไม่มีอะไรนะ เศษนี่ไง แจกลูกแก้วดำ ก็น่าจะหมด เออ อันนี้สุ่มพลเอก พวกแก๊งกองทัพเรือ นี่ก็เศษเหมือนเดิม สองพันสี่ อืม สองพันสี่ สองพันสี่อะไร พันสอง หลอนและ หลอน มันต้องพันสอง มัน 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 มันไม่ได้ร้อยเศษ มันห้าสิบเศษ เออ มันต้องพันสอง อืม มีอะไรอีก อืม ห้าสิบเพชร นี่ก็รับ รับไป ผมสุ่ม ผมคิดคิดอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะสุ่มดีหรือเปล่านะ สักห้าสิบเพชรพอ แต่ว่า ผมมีคิซารุเล่นแล้วไง อยากท้าทายหน่อย เจอตัวแบบ มาทำให้เล่นยากขึ้น อันนี้ก็อีเวนต์ โห มีแต่ทหารเรือ น่าจะเป็นเหรียญเลือด เลือดสีแดง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อืม เออ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าเบื้องต้นนะ ไอ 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 ผมทำการสุ่มแล้วก่อนที่จะเข้าทำคลิปว่าผมสุ่มใน ไอ ดี ลองไปแล้ว ถ้าเกิดผมจะมี gameplay ก็คงมี gameplay ไอ เรียวคุกิวแล้วกันนะ เออ อื้อหือ ฟูจิโทระ แหม ออกตัวนี้เฉย แล้วก็ เออ เดี๋ยวจะบอกถึง ผมอาจจะไม่ได้พรีวิวตัวละครนะ แต่ผมจะพูดเกี่ยวกับ เออ ผมไปเล่นคิซารุแล้วเจอมาแล้วกันนะ ว่ามันเป็นประมาณไหน อืม เล่นเกมเปิด เล่นเกมเปิด มันเป็นระบบของ iOS นะ ถ้าเราเล่นเกมแล้วมันจะเปิดให้ โอเคก็ โอ้มีเรียวคุกิวสองตัวนะ ก็มีโอกาสได้เทส ก็ถือว่าค่อนข้างดี ขออภัยด้วยนะ ถ้าแบบมันมีเสียงอะไรแปลกๆเข้าไป เฮ้ย ทีมเรา อุ้ย เดี๋ยวคุกิวร้อยเลยว่ะ เอาจัด โอ้ย ทีมเหรียญสายลด damage นะ เพิ่มแปดสิบ แต่อีกตัวหนึ่งไม่เห็นนะ ไอ้คนที่เขาเล่นคิซารุ เขามีเวลอะไร เพราะเขาเปิดคิซารุก่อน ลองใช้เลย ถือว่าเก็บ buff ลองดู ผมก็เข้าประมาณหนึ่งนะ ไม่ได้เข้าเยอะเท่าไหร่ อุ๊ยโดดเหยียบโอ้โหเอาไอฟี่นั่นมาทำไมวะ โดนตัดเลือดอือหืออือหือ ต้นไม้หนีก่อนเพราะเราโดนตัดเลือด ถ้าบวกเดี๋ยวมันไม่ไหว ถอยก่อน ก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวคุกิวสองตัวเราจะไปเจาะได้ไหม อ้าวเนี่ยมันมัน ผมมองว่ามันถือว่าเป็นจุดด้อยจุดหนึ่งของเรียวคุกิวนะว่ามัน ไม่สามารถทำแบบ คูซันได้คือคูซันสมมติอะคือไม่ไม่ใช่พูดถึงว่าคูซันใน meta นี้นะหมายถึงคูซันช่วงก่อนหน้านี้โลมันคือสามารถแบบพอมันเปลี่ยนหมัดแต่มันสามารถบุกธงไปฆ่าสายโลได้ไงแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้อะไอเรียวคุกิวอะเพราะมันเป็นแบบเหมือนอารมณ์โล่ล้วนโล่กันแต่ถามว่ามันเก่งไหมมันก็ เก่งระดับหนึ่งนะเนี่ยไอฟิลที่พื้นอะผมมองว่ามันเป็น มันมันพอๆกับ มันมันพอๆกับฟิลน้ำแข็งมันสามารถเอามาตัดได้ เวลาคิสรุถ้าโดดมั่วหรือว่าใช้ skill ไปมั่วมองว่ามีโอกาสตายสูง เนี่ยเห็นปะมันไม่สามารถบุกออกมาได้มันมันต้องเล่นในธงอย่างเดียวเลย ฆ่าไปแล้วสิบตัว ดักฆ่าอยู่นี่แหละ เดี๋ยวผมจะลองเจาะเนี่ยโดดลงมาเนี่ยถ้าจังหวะดีก็จะไม่โดนขัดแต่ถ้าจังหวะไม่ดีก็โดนขัดเมื่อกี้มันก็ล้มไม่ได้เหยียบก่อนนะ วิธีการรับมือเล่นฆ่าเรียวคุกิวอ่ะ อย่าพยายาม skill หนึ่งแต่เดี๋ยวผมจะลองเห็นปะเติมเลือดเห็นไหมเลือดเกือบเต็ม แต่ตัวอื่นนี่สาหัส คือถ้าเขาจะตายให้ใช้สองย่ำหัวเอา ปึ๊บถอยมาแทง เนี่ยผมก็จะลองนะลองสู้ดูตี เนี่ยอันนี้ผมตีธรรมดาลองดูตีธรรมดามันก็ถือว่ายังเข้าอยู่นะ ก็เข้าเข้าเข้าทีละนิดทีละหน่อยเข้าอยู่ แต่อย่าพยายามหนึ่งอ่ะถ้าหนึ่งเหมือนเติมเลือดให้เขา เนี่ยเขาจะตายแล้ว อืมเอาแต่ผมเหยียบมาตรงนี้ผมคิดว่าเป็นของตรงนั้นนะ นี่ลูกปัดตายแต่ว่าเพราะมันติดบูทเนี่ยแรงเกินเขาทนไม่ไหวเนี่ยตีธรรมดา พยายามตีธรรมดาเอากับใช้สองย่ำหัวถ้าจะฆ่าเรียวคุกิวนะแต่ว่าในกรณีที่เรา buff ต้องเต็มด้วยนะ เออถ้า buff ไม่เต็มมันก็ทำไม่ได้ เออนี่ก็ฆ่าโอเคก็ ที่มันตัดไปเพราะว่ามันมีสายเข้าเออ เดี๋ยวก็มาคุยกันต่อ วันนี้เนี่ยเหมือนจะเจอเรียวคุกิวหนักๆตัวหนึ่งมั้งแต่ว่า เดี๋ยวมันไม่เจอเดี๋ยวผมอาจจะกอแล้วกันนะ โอเค เห็นไหมมันมีฟิลที่พื้นเนี่ยคิซารุมันอีกทีมเขาไม่ได้ระวังไง ผมมองว่ามันถือว่าเป็นในจุดบอดใหญ่แล้วแบบ ไม่ใช่จุดบอดใหญ่ มันเป็นจุดหนึ่งที่แบบจะทำให้คิซารุสามารถตายได้เลยอ่ะ เออ เนี่ยเขาเล่นเขานอกธงผมว่าพยายามดึงเขาออกมาเห็นปะเหยียบหัวไปหนีก่อน พยายามแบบหนีออกมาแบบ ไม่จำเป็นต้องปะทะเขาเท่าไหร่ ไอ้เรียวคุคิวมันเป็นตัวที่อาจจะต้องอาศัยเกรดหน่อยนะในการเล่น ถ้าเกรดมันน้อยมันโดนบุกมันต้องมีคนชาร์จธงให้ก่อนเออดูดิอื้อหือหือปาดกันรัวๆโชว์โชว์โอ้ยกระเด็นเหยียบเรียบร้อยติดแข็งตีไปเหยียบผมกะว่าไอ้อะไรนะโรเจอร์เขาจะวิ่งไปถึงตรงนั้นอืมเนี่ยฟิลวิธีการถ้าเกิดเราเราเป็นคิซารุใช่ไหมเราแบบจังหวะมันดึงธงอ่ะแต่ว่าเราก็ต้องมั่นใจระดับหนึ่งนะว่าเนี่ยผมพยายามตีธรรมดาเห็นปะแต่ว่าอันนี้เป็นธงเราก็มาขัดเขาเหยียบหัวเหยียบหัวมันแรงถ้าเรามี stack เต็มในการเหยียบหัวยังไงก็ตายเออทีนี้เนี่ยผมเดี๋ยวผมจะให้ดูจังหวะนี้นะเดี๋ยวสังเกตดูผมผ่านมาเห็นปะคิซารุสามตัวทีมเขามาเห็นปะโดนตัดเลือดทุกคนเลือดเสียไปคือมันมันถือว่ามันทำมาแก้ค่อนข้างดีนะเนี่ยตายเลยถ้าเกิดมีเพื่อนซ้อนดีๆอ่ะผมมองว่าเรียวคุกิวเนี่ยเป็นตัวเนี้ยตัวนี้รอดไปแล้วเนี่ยยังดอสกลับมาแบบมันไม่ควรดอสกลับมาสมมุติถ้าแบบเราเราแบบจะเข้าจะเข้าธงจริงๆอ่ะเราแค่ต้องมั่นใจว่าอีกทีมเขาคิซารุไม่มีหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยมันสามารถไอ้นี่ได้อยู่มันสามารถแบบเดินเข้าไปเลยอ่ะแล้วก็ยอมดึงธงอ่ะแบบเจ็บอย่างนั้นแหละเพราะว่าเกรดเขามันไม่ได้เติมมันไม่เหมือนไอ้คุซันเออไม่ต้องดอสไปหาไม่จำเป็นขนาดนั้นถ้าดอสไปมันเรามีโอกาสตายสูงเดี๋ยวจะให้ดู replay เมื่อกี้ใหม่นะเดี๋ยวผมจะย้อนไปให้ดูแล้วก็จะคุยกันโอเคมาสังเกตเห็นปะคิซารุตัวหนึ่งเขาตายไปแล้วทีนี้อีกสองตัวกำลังดิ้นรนอยู่ซึ่งตัวหนึ่งเห็นปะตรงบันไดนี่คือเดินหนีไปแล้วนะตัวที่เขาเลือดเหมือนจะลดมานิดนึงอะต่ำกว่าเก้าสิบเจ็ดนั่นแหละเพราะว่าเห็นว่าเขาติดสถานะโดนตัดเลือดอยู่แสดงว่าเขาโดนไปหน่อยนึงแล้วทีเนี้ยไอ้คิซาไอ้เรียวคุคิวเพื่อนเรากลางพื้นไม้อยู่พื้นป่าผมตั้งชื่อว่าป่าลับแลแล้วกันนะแบบโดดไปแล้วไม่มีโอกาสได้กลับออกมาเนี่ยคิซารุอีกคนก็พยายามดิ้นรนอยู่ซึ่งเบอร์สองตายแล้วเบอร์สามกำลังแบบเอาชีวิตรอดอยู่เราเกิดมาก็ spam skill เลยแบบง่ายๆ อืม เห็นปะยังไม่ทัน spam skill เลยตายแล้วนะแล้วสังเกตนะเบอร์สี่นี่คือรอดไปแล้วนะ เบอร์สองนี่พยายามดิ้นรนอยู่ แต่แบบ เบอร์สี่อ่ะเขาพลาดอ่ะแบบว่าเขาเหมือนแบบคนอ่ะมันชินกับการที่เรา dodge เข้าพื้นน้ำแข็งของคูซันอ่ะแล้วมันจะโดดไปหาคูซันใช่ไหมแต่เนี้ยมันจะโดดมาหาไอ้เรียวคุกิวซึ่งบางทีเราไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้แค่ต้องแบบช็อตเนี้ยอาจจะต้องวัดใจอ่ะวัดใจแบบเดินไปดึงธงเลยโดนตัดเลือดแล้วก็อาจจะโดน skill ตายเพราะว่าอีกทีมมีทีมผมอะมีคิซารุสองตัวแต่ว่ามันก็วัดได้อยู่ไง เออมันอาจจะไม่ตายเลยภายในทีเดียวอย่างเงี้ย อืมเห็นปะเขาโดดมา เนี่ย มันโดดมามันก็ไม่มีทางกลับแล้วเพราะว่า แล้วไอเพราะว่า skill เขาน่าจะใช้หมดแล้วมันต้องเอาแบบเอาไว้ใช้หนีไม่อย่างจังหวะนี้มันอาจจะต้องทิ่มกลับออกมา เออเนี่ยถ้าตอนเนี้ยผมเห็นพอดีใช่ไหมเขามาเลือดเขาลดอ่ะเขาโดนตียังไงก็ตายมันรอดยาก เออถ้าเล่นคือมันถามว่า meta นี้มันดีไหมผมว่ามองว่ามันดีนะมันแบบทำให้คนแบบเล่นคิซารุมันไม่ถอดสมองเกินมันต้องใช้ฝีมือหน่อยไม่ใช่ว่าแบบจะสาด skill กันอย่างเดียวอย่างเงี้ยเออ ก็ต้องระวังในการเล่นนิดนึงเพราะแบบมันมีโอกาสตายง่ายขึ้น อืมผมก็วนกลับมาตีเนี่ยเดี๋ยวติดแข็งซ้ำอ่ะเห็นไหมเลือดไม่เต็มตีธรรมดาก็ตาย โอเค ก็ มาเกมสุดท้ายนะอันนี้มันเจอฟูจิโทระ อืม โดยส่วนตัวสำหรับผมฟูจิโทระเป็นตัวที่ ดีตัวหนึ่งเลยนะตอนแรกผมคิดว่ามันอาจจะแบบกลางๆแต่มันก็กลางๆแหละแต่ว่ามันถามว่ามันดีไหมมันก็ดีคือสีขาวอย่างที่เรารู้กันมันแพ้สีดำ ถูกต้องปะทีเนี้ยสีดำอย่างเช่นแบบตัวอะไรก็ได้อะแต่มันถ้ามันเจอกราฟคือมันหนักอะเจอกราฟเจอโรเจอร์ก็ยังหนักเลย แต่ความเก่งมันมันเก่งกับทุกสีมันสามารถตอนเนี้ยมันทนมือทนตีนในการ ที่จะรับมือกับไอ้ คิซารุได้ดีเนี่ยดูดิเขามาเห็นปะ แล้วไอ้เนี่ยเขาดึงอ่ะไอ้ลูกชิ้นอ่ะไอ้อุกกาบาตลูกชิ้นไอ้อุกกาบาตตกมามันนับเป็น field เหมือนกันนะมันไม่ได้นับว่ามันเป็น skill เนี่ยแล้วผมโดนอย่างเงี้ยโดนเซตปุ๊บเลือดลดหน่อยหนึ่งมันก็ค่อนข้างแย่จะรอด แล้วก็เพื่อนก็มาเนี่ยโดนป่าเห็นปะ ปึ๊บโดนคิซารุอีกโคตร combo สาม combo แม่งแบบตัดให้จัดๆเออ เนี่ยมันก็ควรระวังอ่ะในการเล่นอ่ะ แล้วดู เรียวคุกิวอีกทีมนะเดี๋ยวคอยดูเขาเอ้ยไม่ใช่เรียวคุกิวไอ ฟูจิโทระเขาอีกทีมนะวิ่งดึงไม่พักเลยเกมนี้ผม จำได้ว่าผมไล่จับเขาอยู่เนี่ยสามธงไปแล้ว ผมใช้ skill ไปก่อนเปลี่ยนสี หน้ามันน่าจะโดนใน เรียวคุกิวธงไหนทกทรงอ่ะเห็นปะ อันนี้ผมดอสผมตั้งใจจะไปหา แล้วก็เหยียบ เห็นปะเขาก็ครึ่งหลอดสาหัสแต่ว่าเราไปเริ่มดึงธง มันก็ไม่ work เท่าไหร่เห็นปะเลือดเขาก็รีมาช็อตเองจังหวะเงี้ยไม่น่าทำอันเนี้ยสามารถดึงวัดได้เลย ใช้ไปก่อนรีการ regen เลือด ถ้าเขาไม่พื้นไม้มาลดเลือดผมนะมันก็ skill ไม่โดนเห็นปะผมก็ได้ธง เออ อย่างเงี้ย เห็นปะ ดูฟูจิโทระดิ เขายังไม่ตายเลย วิ่งดึง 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 คือมันต้องหาสี เนี่ย เห็นปะ พอออกมานอกธงเรียวคุกิวมันก็ไม่ไหว ก็ต้องหาในธงเล่น ตีธรรมดา ตีธรรมดา เห็นปะ ผมไม่ skill เพราะว่ายังไงเขา skill เราไม่โดนอยู่แล้ว เดี๋ยวรอดูไอ้นี่มันจะเข้ามา ปึ๊บ เขาโดด ผมสแปมเลย ตาย ดูฟูจิโทระดิ ยังไม่ตายเลย แต่ผมไม่ได้จับโฟกัสเขาเกมเนี้ย โอ้โห เห็นปะ โดนพื้นป่าปุ๊บโดนเหยียบหัวเลือดลด ปึ๊บ แล้วผมโดดกลับลงมา ผมน่าจะไม่รอด เห็นปะ ไม่รอด พื้นป่านี่แม่งโคตรอันตราย มันถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลย ถ้ามันเล่นดีๆหน่อยแบบ คอมโบคอมโบกันดีๆกับ ขอโทษนะ ขออภัย แม่งมียุงบินผ่าน เหลือจะเชื่ออัดคลิปมียุงบินผ่าน เลยต้องตบ เออ ดูดิ ดูฟูจิโทระดิ เห็นปะ แม่งดึงไม่หยุดเลย แล้วเพื่อนกันไม่ได้ ปึ๊บ ฆ่าเร็วกิว ตี ต้องตีสู้ เราตีธรรมดาแรงไง หลบฟึบ อื้อหือ สแปม โอ้โห ไม่ตาย เข้าธงนั้นน่ะ แล้วเพื่อนมันต้องมีคนไปจับ โดดไปทันมาวะเนี่ย โอ้โห แล้วเขาดึงธงมาดี อืม เห็นปะตีธรรมดาแตงตายอยู่ ปึ๊บ หลบ โอ้โห แพ้ ไม่ทัน เออ คืออย่างที่บอกอะ ไอ ไอ มันถือว่ามันเป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งนะ ในมุมของผมอะ สำหรับไอ สองตัวใหม่เข้ามา อืม เดี๋ยวก็มาดูสกอร์เขาท้ายเกม แล้วเดี๋ยวมาคุยสรุปกัน โห เห็นปะ ดึงไปเจ็ดธง คือถ้าเกิดมัน ไอฟูจิโทระมันไม่เจอตัวขัดอย่าง เหมือนน้องงูมันจะค่อนข้าง ค่อนข้างจะแพ้นะ เพราะว่ามันโดนลบ debuff มันเป็นสายวิ่งแล้วมันโดนลบ debuff ไม่ให้ดึงธงได้ แล้วก็เออ แพ้สีดำอ่ะแน่ๆ แพ้น้องงู เนี่ยเกมเนี้ยผมไม่มีสายโล่อะไรสักตัวมาขัดเลยอะถ้ามีการ์ดหรืออะไรเงี้ย มายืนดักอะผมว่า ไอ้ฟูจิโทระเขาไม่น่าจะได้เล่นขนาดนี้ เห็นปะพอ meta มันมีตัวใหม่เข้ามาสองตัวถามว่ามันเก่งไหมมันก็ดูดีทั้งคู่เลยทั้งเรียวคุกิวกับฟูจิโทระ เออตอนแรกอะ ไอ้ไอ้เรียวคุกิวอะผมคิดไว้แล้วว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคทำมาแบบใช้ได้อะแต่ฟูจิโทระนี่เหนือแอบเหนือความคาดหมายนิดนึงเพราะว่ามันเป็นสีขาวแล้วมันแพ้สีดำผมมองว่าเออมันก็แพ้หนักอะแต่พอเอาไปเล่นจริงเฮ้ยถ้ามัน meta เนี้ยสมมติถ้าคนขิบเอ้ยถ้าคนขิบอะไรคนหยิบคิซารุมาเยอะๆอะผมก็มองว่ามันก็ค่อนข้างดุเลยในการเอาไปเล่นนะเพราะว่ามันมันหนีคิซารุได้ เออ ก็อย่างแบบตามคลิปที่เห็นนะก็วิธีรับมือก็เอาไปใช้กันแล้วกันนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามใต้คลิปได้ เออ โดยส่วนตัวก็อย่าพยายามสแปมหนึ่งกับเรียวคุกิว แต่คือต้นเกมเราสามารถสแปมเก็บได้ แต่คือเขาจะตายอ่ะ ตีธรรมดาไม่กันก็ perfect dodge แล้วโดดเหยียบหัวสองเอา เออ เวลาเหมาะเจาะที่สุดเนี่ยสำหรับการใช้สองก็คือ ให้ให้ ใช้จังหวะที่เขาเป็นต้นไม้อ่ะ เออ กะจังหวะดีๆหน่อยแล้วค่อยโดดลงไป ถ้ามันไม่โดน damage ก่อนนะมันจะเหยียบหัวเขาเต็มข้ออยู่ เออ แค่ระวังพื้นป่าเฉยๆนะเท่านั้นแหละ ก็ไม่ต้อง dodge แบบ dodge เข้าเหมือนพื้นน้ำแข็งเพื่อไปหาก็เหมือนคลิปที่ผมให้ดูไปช่วงกลางๆเห็นปะถ้า dodge เข้าไปหาก็จะสภาพเป็นแบบนั้น อีกทีมหนึ่งที่โดนแบบโดนทุ่งสังหารไปเลย เออโดนป่ากินคนเข้าไป เออ มันเหมือนกับคูซันน่ะ เออ ในมุมผมของเรียวคุกิว ส่วนฟูจิโทระอย่างที่บอกไปก็ถ้าไม่เจอ เป็น เป็นสายวิ่งที่เป็นโรเจอร์ขาวแล้วกัน ไม่ใช่โรเจอร์ดำ เออ นิยามประมาณนี้แหละ ก็เก่งดูดีใส่เหรียญอาจจะใส่เป็นพวกเซตลด damage อะ เก่งๆมาหน่อยก็ใช้ได้ละ เออ มันก็จะกันได้หลายตัว กันคิสรุได้แน่ๆ แต่อาจจะถ้าเจอสีดำเจอกราฟดักตบก็กันไม่ไหว โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้ามีไลฟ์ก็เร็วๆนี้แล้วมั้งวันศุกร์ เออ เดี๋ยวก็มาเจอกัน โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ